สวัสดีครับ วันนี้พบกับ Tamagotchi x Kamen Rider กันอีกครั้งนะครับผม วันนี้ฝนตกครับ ตกหนักมากด้วยนะครับผม และผมก็เลี้ยงได้ตัวนี้ครับผม Kamen Rider Blade นั่นเองนะครับ มา เดี๋ยวกินอาหารโชว์ดีกว่า เนื่องจากตัวนี้มันไม่มีเสาอากาศครับ มันก็เลยใช้วิธีการยกมือแทนครับ ก็น่ารักไปอีกแบบ ดื่มน้ำครับ มา ท่าของเขาคือ นี่ Blade เลเซอร์มันถ้าจำไม่ผิดนะครับ Kamen Rider Blade King Form จะเป็นตัวละครที่เก่งที่สุด แต่อันนี้เป็นร่างปกตินะครับผมนะก็จบไปแล้วครับกับการรีวิวนะฮะ อันนี้ผมเล่นดีนะ แล้วก็มีการเริ่มเขาเรียกว่าอะไรผมอาจจะแบบเริ่มเลี้ยงได้ครบทุกแบบแล้วอะผมก็เลยเปลี่ยนมาเริ่มให้เขาเล่นกิจกรรมออกกำลังกายบ้างนะครับ Rider Kick บ้าง ก็ได้ตัวนี้มาครับผม ก็เลี้ยงปานกลางนะ แล้วก็เล่น Rider Kick เดี๋ยวคราวหน้าผมจะเล่นได้ตัวไหนติดตามชมกันครับผม แล้วเจอกันครับ